เป็นข้อถกเถียงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสคือต้องทำความเข้าใจไล่ไทม์ไลน์ก่อนคุณประกรณ์ว่านายอำเภอวิชาเนี่ยเขาเป็นใครเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนนะครับต้องย้อนไปเมษายนปีหกห้าครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผู้นำท้องที่และผู้นำศาสนาบางส่วนในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสร้องเรียนนายอำเภอวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์เนี่ยครับคือตอนนั้นเป็นนายอำเภออยู่ที่รือเสาะ แล้วก็นำมาสู่การประท้วงขับไล่นายอำเภอให้ออกนอกพื้นที่นะครับ จนถัดมา ยี่สิบสอง เมษายนจะเห็นว่าเร็วมากเลยนะอธิบดีกรมการปกครองสั่งย้ายนายอำเภอวิชาญนะครับไปช่วยราชการที่วิทยาลัยการปกครอง พอ ยี่สิบห้า เมษายนอธิบดีกรมการปกครองลงนามในคำสั่งแต่งตั้งให้นายอำเภอวิชาญไปรักษาการในตำแหน่งนายอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสคือจะเห็นว่ามันย้ายออกย้ายเข้าเร็วมาก
ครับ
ภายในระยะเวลาไม่ถึง สองสาม วันเนี่ยนะครับหลังจากที่ย้ายไปอยู่ที่วิทยาลัยการปกครอง ปรากฏสุดท้ายก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางครับจน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมมีคำสั่งกระทรวงมหาดไทยให้ชะลอการไปรับตำแหน่งในอำเภอสุไหงปาดีของคุณวิชาญก่อนเอาละทีนี้พอเห็นไทม์ไลน์แล้วมันมีปมเบื้องหลังใช่ไหมครับ
ครับคือจริงๆคุณวิชาญเนี่ย เป็นนายอำเภอนะฮะในพื้นที่มาก่อนนะครับจริงๆแกเป็นคนนราธิวาสเลยนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็เคยอยู่ในพื้นที่มาแล้ว สิบสามถึงสิบสี่ ปีนะฮะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าใหม่มาจากพื้นที่อื่นหรือไม่เคยรู้จัก วัฒนธรรมประเพณีนะครับมันก็เลยเกิดข้อถกเถียงฮะว่าตกลง คำสั่งย้ายหรือการประท้วง ขับไล่นายอำเภอท่านเนี้ย นะฮะเป็นเรื่อง การเมืองหรือว่าเป็นเรื่องที่ขัดแย้งทางทางศาสนากันจริงๆนะครับเพราะว่ามีบางคนก็ไปผูกโยงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางศาสนาเข้ากับผู้นำมุสลิมไม่ได้แต่ว่าก็มีคนตั้งคำถามว่าเขาอยู่อำเภออื่นมาไม่เห็นเคยมีปัญหา
แล้วก็เป็นคนในพื้นที่ด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับแล้วเป็นคนนราธิวาสด้วยมันจะเป็นไปได้ยังไงนะฮะ
ครับ
ทีนี้เรื่องเนี่ยก็เลยเลยคาราคาซังโดยเฉพาะการที่ทางวิทยาลัยการปกครองทางกรมการปกครองเนี่ยเขาย้ายกลับมาแล้วนะคือก็คือย้ายไปจากอำเภอหนึ่งเนี่ย อำเภออำเภอรือเสาะแล้วก็ย้ายกลับมาอีกอำเภอหนึ่งนะฮะคืออำเภอสุไหงปาดีจังหวัดเดียวกัน
อืม
แล้วก็เจอกระแสต้านนะครับ ทางจังหวัดเนี่ยก็เลยชงเรื่องไปที่กรมการปกครองบอกว่า อย่าเพิ่งย้ายเลย
ชะลอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับมันก็เลยทำให้แกนนำไทยพุทธครับในพื้นที่นะครับเป็นประธานเครือข่ายชาวพุทธคุณสมนึกระคัง นะซึ่งแกเป็นนักกฎหมายด้วยนะครับแกบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องต่อต้านอำนาจรัฐครับ ทำให้อำนาจรัฐสูญเสียไปเป็นความผิดตามกฎหมายมีโทษทางอาญาทำให้ขวัญกำลังใจของข้าราชการเนี่ย สูญเสียอย่างรุนแรงการบริหารราชการแผ่นดินก็เสียหายร้ายแรง ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของบุคคลที่เห็นตรงข้ามกับรัฐ จึงขอให้สอบตเนี่ยจัดประชุมองค์กรชาวพุทธและองค์กรอิสลามขึ้น
อืม
เพื่อคลี่คลายปัญหานี้ครับ
คือแกไม่เห็นด้วยกับแรงกดดัน
ใช่ครับ
ย้ายเข้าย้ายออกแบบนี้
ฮะ
อืม
แล้วก็แกก็อาจจะมองว่าเหมือนกับว่ามองเป็นเรื่องเป็นเรื่องศาสนานิดหน่อย
ครับ
นะฮะ ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับกลายเป็นว่าสอบต นะครับ ก็คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยซึ่งเป็นองค์กรที่ จริงๆแล้วตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะฮะยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกเลยนะฮะ เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาแบบนี้แหละฮะเวลามีการร้องเรียนเรื่องข้าราชการไปประพฤติตัวไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยสบตเนี่ยจะมีอำนาจย้ายข้าราชการเหล่านั้นออกไปได้ นะฮะแล้วก็คือคล้ายๆมีอำนาจเหนือกับเหนือหน่วยงานต้นสังกัด
ส่วนกลางเลยอ่ะ
นะฮะทางนี้ก็จะสอบสวนมีการตรวจสอบกันเองได้เองนะฮะปรากฏว่าสบตยุคนี้ตอบแบบนี้ครับหลังจากที่คุณสมนึกระคังเนี่ยเขาทำหนังสือถึงสบตที่เรียกร้องเนี่ยนะครับสตสบตบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีอำนาจนี้จริงเป็นสภาที่ปรึกษาให้ย้ายข้าราชการได้ นะครับข้าราชการคนไหนประพฤติไม่เหมาะสมเนี่ยให้ย้ายออกนอกพื้นที่ได้แต่พอมีคำสั่งม สี่สิบสี่ครับเป็นคำสั่งหัวหน้าคสชนะครับ อันนี้คำสั่งนี้สึกจะออกประมาณปีหกสิบนะครับถ้าจำไม่ผิด ปรากฏว่าไปตัดอำนาจส่วนนี้ออกไปครับเราก็เลยโดนอำนาจกดไว้ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลยฮะ
ก็คือย้ายไม่ได้แล้ว
ย้ายไม่ได้แล้ว
เรื่องก็เลยอยู่อำนาจอยู่ที่กรมการปกครอง
ใช่ครับกรมการปกครองก็เลยตอนนี้ก็เลยยังไม่ทำอะไร
อืม
นะฮะ ตอนนี้เนี่ยข้าราชการในพื้นที่เนี่ยก็พยายามที่จะเรียกร้องให้มีการสอบสวนและเสนอผลสอบสวนให้มันชัดเจน
ครับ
มันมันก็จะได้เป็นเรื่องที่ชัดเจนขึ้นมานะฮะ
แต่อย่างที่บอกคือตกลงมันเรื่องอะไรแน่เรื่องศาสนาหรือว่าเรื่องการเมือง
ครับ ครับ เราก็ไปคุยกับข้าราชการระดับสูงในพื้นที่ซึ่งจริงๆแล้วก็รู้เหตุรู้ผลแล้วก็มี อยู่ในกระบวนการที่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ข้าราชการท่านนี้บอกอย่างนี้ครับบอกว่าต้องเข้าใจว่าความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เรื่องขัดแย้งบนพื้นฐานของพุทธมุสลิมฮะ เป็นปัญหาตัวบุคคลของข้าราชการในข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันมีมากกว่านั้นมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องของพรรคพลังพรรคพลังกับภูมิฮะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยอันนี้ท่านข้าราชการท่านนี้บอก
เออ
พรรคพลังกับภูมินี่หมายถึงพรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทยฮะ
อืม
ตอนนี้กำลังเบียดกันในการแย่งพื้นที่ เลือกตั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เออ
ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมีสิบเอ็ดเขตครั้งนี้เป็นสิบสองเขต นะฮะพลังประชารัฐก็ประกาศจะกวาดหมดภูมิใจไทยก็ประกาศจะกวาดหมดเหมือนกัน
อืม
อ่าก็เลยมีการเหมือนกับว่าไปอาจจะข้าราชการคนไหนอยู่พวกใครพวกใครก็อาจจะไล่ข้างนั้นออกไป
ก็อยู่ที่ว่าตกลงเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆมันเรื่องอะไรกันแน่นะศาสนาหรือว่าการเมืองระหว่างสองพรรคที่ว่านะครับ
ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งคืออันนี้เป็นคล้ายๆกลุ่มพี่น้องชาวมุสลิม
ครับ
กดดันในแง่ของการย้ายแต่ ขอไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นพี่น้องชาวพุทธนะกดดันว่าทำไมไปย้ายไปย้ายมาแบบนี้อันนี้เป็นพี่น้องมุสลิมกดดันบ้าง
ชาวพุทธครับ ครับ
นะครับโรงเรียนอนุบาลปัตตานีที่ข่าวข้นคนข่าวตามกันมาตลอดนะครับวันนี้ประธานศูนย์พิทักษ์ธรรมคุณสายันสุขจันทร์เนี่ยก็ไปยื่นหนังสือ ถึงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการแต่ว่ายื่นผ่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับของปัตตานี
ครับ
คุณสายันสุขจันทร์บอกว่าขอให้พิจารณาดำเนินการระงับเพิกถอนประกาศของโรงเรียนอนุบาลปัตตานีอันนี้ก็คือเรื่องเครื่องแต่งกาย
ครับ
ตามหลักศาสนาอิสลามใช่ไหมครับและวันนี้ก็เป็นมีคุณอิมรอนบะหะ คิรีผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาวิทยาลัยนะครับที่ก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเนี่ยว่าโรงเรียนไม่อนุญาตให้ใส่ผ้าคลุมไปโรงเรียนผู้ปกครองคนนี้ก็มาร่วมด้วยข้อเรียกร้องของคุณสายันคือขอให้พิจารณามีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลปัตตานีที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายของนักเรียนมุสลิมอย่างเคร่งครัดมิให้กระทำการใดๆอันเป็นการละเมิดลิดรอนสิทธิ์ของนักเรียน
ครับ
อย่างคุณอิมรอนที่เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งไปที่ไปด้วยเนี่ยก็บอกว่าเรื่องผ้าคลุมผมของนักเรียนเนี่ยเป็นปัญหามานานนะอยากจะให้จบสักทีประเทศจะได้เดินหน้าต่อไปได้แล้วก็เกิดสังคมพหุวัฒนธรรมจริงๆ
ครับ
ตามนโยบายของรัฐบาล
คือเรื่องนี้สรุปอย่างสั้นๆเลยนะครับก็คือว่าทางผู้ปกครองของนักเรียนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาไปฟ้องศาลปกครอง นะฮะศาลปกครองยะลาเนี่ยก็ตัดสินให้ชนะแล้วนะครับก็คือบอกว่าระเบียบของโรงเรียนเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญแต่ทีนี้โรงเรียนเนี่ยเขาไปอุทธรณ์ ทางโรงเรียนเขาก็เลยยึดว่าการอุทธรณ์เนี่ยก็คือคดียังไม่จบฉะนั้นจะมาบอกให้เขาเพิกถอนระเบียบทันทีเนี่ยไม่ได้นะฮะแต่ทางฝั่งผู้ปกครองนะก็บอกว่าเอ้าก็ศาลเขาตัดสินมาแล้วเนี่ยแล้วก็คิดว่าศาลปกครองสูงสุดก็คงจะตัดสินแบบเดียวกันน่าจะให้ทำเลยนะ
ว่ามาแล้ว น่าจะให้แต่งได้เลย
ใช่ครับก็น่าจะให้ใส่ฮีญาบได้เลยนี่นะครับปัญหา
นี่แหละครับเป็นสองเรื่องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ